เพื่อนๆเรามาลุยกันต่อนะครับงวดหน้าหนึ่งสิงหานะครับ เด่นสิบล่าง เจ็ด สอง ห้า เด่นหน่วยล่าง สี่ สอง หนึ่งนะครับ จำนวนที่มันเป็นเลขดับเนี่ยอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดงวดนะครับติดต่อกันมันมันยังน้อยนะ ถ้าเอาแบบที่จะมีโอกาสพลิกเป็นเลขเด่นได้เนี่ยต้องรอสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบงวดนะครับถ้าใครรอไม่ได้ก็เล่นๆไปสนุกสนุกไปก่อนนะ ถ้ารอให้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบงวดเนี่ยมันจะโอ้นานมากนะครับหลายงวดอาจจะหลายๆปีนะกว่าจะเจอสักสูตรหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะ อ่าเราก็จะไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ <laughs> อย่างตัวนี้เอามาต่อเป็นเลขท้ายสองตัวก็หลักสิบนะครับ เจ็ดหลักหน่วยสี่ เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ สอง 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 หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่งโอเคนะใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ